สวัสดีครับ คลิปเที่ยวไปไหนคลิปนี้ลุงTจะพาทุกท่านไป กราบสมเด็จพระเจ้าตากสินครับ ที่จะไปกราบที่นี่เป็น มหาศาลา ของวัดโบสถ์ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพ ขับรถไปแป๊บเดียว พระเจ้าตากสินเนี่ย เราก็จะไปกราบเพื่อขอพร ขอบารมีให้ท่านช่วยเรื่องการงาน เรื่องเงิน เพราะว่า พระเจ้าตากสินท่านมีปรีชาสามารถมากรบไม่เคยแพ้ ทั้งที่คนน้อยกว่า เป็นการวางแผนก็เหมือนการทำงานนะครับ มีปัญหาแก้ไขได้ และตอนหลังเนี่ยที่กู้กรุงได้แล้วเนี่ย พม่าเอาทรัพย์สินเงินทองไปหมด ไม่มี ที่จะมาสร้างบ้านสร้างเมือง ท่านก็เลยต้องไปกู้จากจีน ทำให้ท่านเนี่ย เป็นหนี้เป็นสิน ท่านเลยเห็นอกเห็นใจ ใครที่มีหนี้สิน ไปขอพรขอให้ท่านช่วย ถ้าเราขยันท่านช่วยครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยครับ วัดโบสถ์ปทุมธานีครับ เอาละครับ เมื่อมาถึงกันแล้วที่วัดโบสถ์ สำหรับผมก็ต้องไปกราบหลวงปู่เทียนก่อนเลยครับ หลวงปู่เทียนท่านเป็น พระอริยสงฆ์ที่แก่กล้ารูปหนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับ มีลูกศิษย์มากมาย วิหารของท่านก็อยู่หน้าพระอุโบสถนี่แหละครับ นี่แหละครับวิหารท่าน เดี๋ยวเข้าไปดูเลยครับ มีเพลงธรรมะ โอ้ยังคงเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาที่วิหารอายุ 400 ปีนะครับ เพื่อจะเข้าไปข้างในเนี่ย ตรงนี้เป็นตัววิหารที่เรามองจากด้านนอก เก่าแก่มาก สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางเลยครับ เข้าไปเลยดีกว่าครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นหอระฆังเก่า อายุพอๆกันละครับ เมื่อก่อนนี้สูงนะครับ แต่ตอนนี้มันผ่านมา 400 ปีก็เลยกลายเป็นเตี้ย เพราะว่าพื้นดินเราสูงขึ้น นี่แหละครับ วิหารโบราณ ยังคงสภาพสวยงามสมบูรณ์เลย หายากมากนะครับ ที่จะสมบูรณ์ขนาดนี้ ทางเข้าตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นหน้าต่างนะครับ นี่เราขึ้นจากชั้นบน เมื่อก่อนเป็นชั้นบน โอ้พอเข้ามานี่เราจะรู้สึกถึงความเข้มขลัง เราตัวรีบไปเลยครับ จะต้องสำรวมทันที มองดูรอบๆแล้ว เห็นเหมือนผู้คนเมื่อ 400 ปีเก่าที่เขาเห็นกัน เหมือนเราได้ย้อนเวลาเลยครับ นี่แหละครับ จะมีพระพุทธรูปโบราณทั้งนั้น นี่มองไปรอบๆนะครับ หลังคานี่เป็นกระเบื้องดินเผาแบบโบราณ เก่าแก่จริงๆพระพุทธรูปเหล่านี้ก็สวยงามมากเลย มีศิลปะแบบสมัยอยุธยา เดี๋ยวกราบพระก่อนครับ ทีนี้เราจะเข้าไปขอพรขอบารมีจากพระรามัญทรงเครื่อง อายุ 400 ปี เข้าจากด้านซ้ายนะครับ เข้าซ้ายออกขวานะครับ นี่แหละครับ โหศิลปะสวยงามมาก เป็น1 ใน 2ของประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ทีนี้เราก็ลงมาข้างล่างก็จะเป็น ด้านหลังของ มหาศาลา มีพระพุทธรูปที่เป็นประธานอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยครับ กราบพระประธานเสร็จแล้วก็ จะเดินไปด้านหน้าเลยนะครับ แม่เดินมาตรงนี้นี่เหมือนเดินอยู่ในพระตำหนักเลยครับ เขาทำได้สวยงามจริงๆ นี่แหละครับด้านหน้าครับ มหาศาลา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระราชปณิธานขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แหมในนี้นี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มไปหมดเข้มขลังมากเลยครับทำได้แบบ โอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณจำลองนะครับ เพราะว่า วัดอรุณนี่คือวัดที่พระเจ้าตากสินเนี่ย เป็นคนตั้งชื่อให้ว่าวัดแจ้ง เพราะว่ากลับจากอยุธยามา ตรงนี้เป็น น่าจะเป็นกลองรบครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเทพกวนอู เพราะว่าพระเจ้าตากสินท่านก็ มีเชื้อจีนนะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็น รอยพระพุทธบาทจำลองครับ เก่าทีเดียวเลยล่ะ โอ้มีคนมาอธิษฐานตั้งเหรียญกันตั้งเก่งจริงๆนะครับ ถัดจากรอยพุทธบาทมาก็อันนี้แหละครับสำคัญเลย อันนี้คือ กลองอธิษฐานครับ ใกล้กันก็จะมีพระพุทธรูปประจำวันให้เราได้ ทำบุญอธิษฐานกันนะครับ ติดกันตรงนี้สำคัญมาก เป็น พระบรมสารีริกธาตุนะครับ อันนี้ได้มาจากสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จญาณสังวรนะครับ เราไม่ได้มีโอกาสที่จะ มากราบพระบรมสารีริกธาตุใกล้ขนาดนี้ที่ไหนได้นะครับ ตรงนี้ใกล้มากครับ เรากราบกันเสร็จแล้วด้านในมหาศาลา เดี๋ยวออกไปด้านข้าง ก็อย่าลืมกดอะไรให้กัน สักหน่อยนะครับ โอ้ตรงนี้นี่ สายมูสายวัตถุมงคลพลาดไม่ได้นะครับ ต้องมาดูกันเลยทีเดียว โอ้โห เยอะแยะมากมาย มีโอ้โห หนังสือก็มี ประคำก็มี รูปหล่อตรงนี้สวยมากเลย แบบทรงม้าก็มี โอ้สวยจริงๆ ตรงนี้ก็จะมีพระอาจารย์มานั่งให้เราไปทำบุญได้นะครับ ถวายสังฆทานหรือปรึกษาคุยธรรมะก็ได้ครับ ทีนี้ผมก็จะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งอยู่ติดกันตรงนี้เลย
ตั้งจิตอธิษฐานเอามานี่ก่อนก็ได้โยม
อิ่มเอมสุขใจกันแล้ว ทีนี้ก็ต้องไปหาอะไรใส่ท้องกันสักหน่อยละครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านเก่าแก่ของปทุมนะครับ ใกล้กันมากเลย จากนี่ไป 9 นาทีเท่านั้นเอง นี่ครับ เป็นร้านอึ้งจั๊วกี่นะครับ ตำนานเมืองปทุม ภัตตาคารอึ้งจั๊วกี่ ภัตตาคารนี้ต้องมี 40-50 ปีขึ้นไป นี่อยู่ในย่านเก่าของปทุมเลยนะครับ มาปทุมธานี ถ้าไม่กินกุ้งเต้นอึ้งจั๊วกี่ ถือว่าผิด โอ้โห นี่ร้านใหญ่เลย แต่ว่ายังไม่ค่อยมีคนนะครับ ผมมาเร็ว เมนูเชลชวนชิม โอ้นี่ป้ายแบบนี้ยุคแรกๆเลยนะอ๋อ กุ้งเต้น ได้ ต้องเชื่อครัวคุณต่อยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นคนผิด มาแล้วครับ กุ้งเต้น เป็นกุ้งใหญ่ ปลาเกล็ดขาวทอดกระเทียม อันนี้เป็นต้มยำปลาม้านะครับกุ้งเต้นอร่อยเลยแซ่บๆ ปลาเกล็ดขาวทอดกระเทียม อร่อยหอมกระเทียม